ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด afk000 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30% เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันดีเคยสวัสดีวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทย เป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับตู้ rate up ตัวละครนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้มีตู้อะไรบ้าง ตู้ไหนน่าเปิดสำหรับสายฟรีสายเติมน้อย หรือว่าสายเติมเยอะนั่นเองนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยวันที่ 18 ตุลาวันพรุ่งนี้ใช่ไหมมันจะมีตู้วิญญาณยุทธเข้ามาใหม่ด้วย เราควรเปิดไหมหรือว่าควรดองของไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ แล้วก็วันที่ 19 เนี่ยก็จะมีตู้ที่มันเป็น กระดูกวิญญาณส่วนนอกเข้ามาด้วยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้เดี๋ยวเราเอาแค่ตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ ไปที่ด้านล่างขวามือนะครับ อัญเชิญตรงนี้เลย ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเล่นใหม่เนี่ยเขาจะบังคับให้เราเปิดตู้กาชา 20 ครั้ง แล้วมันจะการันตีตัวละครระดับ SSR มีโอกาสได้ 1 ใน 5 ตัวก็คือปีปิตง อูกระบี ตัวของเสียวอู่ จูชิง แล้วก็หมาลมนะ5ตัวนี้นะครับ มันจะสุ่มนะ และเมื่อเปิดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมาเป็นตู้อัญเชิญมิติเวลาครับ ซึ่งเราจะต้องเปิดครบ 100 ครั้ง เพื่อที่จะได้เลือก rate การันตี โอกาสออก 30% แค่นั้นนะ ถ้าเพื่อนๆเปิดกาชาไปแล้ว มันไม่ได้แบบ สักทีอ่ะ มันจะการันตีได้ครับ ตรงนี้ 1 ครั้ง 2 ครั้ง ครั้งที่3เนี่ยจะการันตีแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสได้ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างยากนะ โอกาส 30% นะครับ แต่คราวนี้ เมื่อเพื่อนๆเปิดครบ 100 ครั้ง มันจะปลดล็อกตัวนี้มา เป็นตู้คัดสรร ซึ่งจะอยู่ 12 วัน ถ้าเพื่อนๆเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใช่ไหม มันจะมีทั้งหมด 6 ตู้ครับ ตู้แนะนำสากล ตู้เอาชีวิตรอด ตู้ผิดปกติ ตู้ combo ตู้คริ ตู้คลั่ง ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าตู้แนะนำสากลเนี่ยจะค่อนข้างดีที่สุด เพราะว่าตัวละครถังซานแล้วก็อาถังซานเนี่ยมันใช้ได้ยาวมากๆ อาถังซานเนี่ยผมมองว่าใช้ได้น่าจะยาวที่สุดในตัวธรรมดาแล้วมั้ง เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำไมนะครับ เอาเป็นถังซานก่อน ถังซานเนี่ย จะเป็นตัวละครที่ถ้าแปลงร่างกายแท้วิญญาณยุทธแล้วนะครับ จะเพิ่มอัตราคีให้ตัวเอง 50% 50% เลย แล้วเมื่อตีติดคริทั้ง skill ulti หรือว่าตีธรรมดาเนี่ยจะดูดวิญญาณยุทธอีกฝ่าย 25 หน่วย เพราะฉะนั้นถ้า 1-1 กับถังซานเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสชนะเลย เพราะว่าอีกฝ่ายไม่ได้แปลงกายแท้ เราได้แปลงกายแท้ ถ้าสมมุติเราอัปเกรดถึง 5 ดาวแดงเนี่ย มันจะสามารถ stack ตัวของวิญญาณยุทธได้สูงสุด 200 แต้มจาก 100 และเมื่อจบ turn ทุกครั้งจะเพิ่มตัวของเกรดวิญญาณยุทธอีก 50 แต้ม เพราะฉะนั้นถ้าถังซานได้ 5 ดาวแดงแล้ว มันจะแปลงร่างได้ตลอดเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครของเขาเนี่ยคือโจมตีเป็นเส้นตรงซึ่งค่อนข้างแรงมากๆ ติดคริแรงเข้าไปอีก และตัวอาถังซานเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่าอเนกประสงค์มากๆเลย ก็คือถ้าเราแปลงร่างกายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยจะเพิ่มอัตรา critical เนี่ย 20%ถ้าอัพถึง 1 ดาวแดงจะเพิ่มเป็น 40%และถ้าใช้ skill ulti นะครับจะฟื้นฟูเลือดให้ทีมพร้อมกับเพิ่มอัตราคีอีก 40% เพราะฉะนั้นถ้าอาถังซาน 1 ดาวแดงใช่ไหมแปลงกายแท้วิญญาณยุทธพร้อมกับใช้ ulti บวกอัตรา critical rate 80%ไม่เท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆอัพถึง 5 ดาวแดง เมื่อทีมของเราโจมตีติด critical จะทำ damage ตาม damage ของเพื่อนอ่ะ 75% สามารถใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 turn ต่อทุกตัวนะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนเราเนี่ยรวมตัวเราเองด้วยตีติดคริทุกดอกเนี่ยมันจะสร้าง damage 75%เนี่ยต่อครั้งเลย เป็นตัวละครที่แรงมากๆ คือถ้าสมมุติเพื่อนๆดูนะว่าเอาไปใช้กับเสี่ยวอู่หรือว่าถังซานเนี่ยแล้วมันตีติดคริอ่ะมันจะมี damage อีกครั้งหนึ่งที่แบบพึ่งแบบโหดโคตรแรงนะครับ และตู้ต่อมาเนี่ยก็แนะนำเป็นตู้ critical เสี่ยวอู่แม่ถังซาน อย่างที่บอกคือแม่ถังซานเนี่ยนะครับ เป็นตัวละครที่เหมือน R เลยแต่แค่เป็น cri damage ถ้าแปลงกายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยจะบวก cri damage 30% อัพถึง 1 ดาวแดง จะเป็น 60% ถ้าใช้ ulti จะเป็นการฟื้นฟูเลือดพร้อมกับ เพิ่ม cri damage อีก 60% เพราะฉะนั้นแม่ถังซานจะเพิ่ม cri damage อยู่ที่ประมาณ 120% ยืนอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เสี่ยวอู่เนี่ยเป็นตัวละครที่เอาตรงๆนะ คือ ID คุณเดียโบเนี่ยทำมาแล้วนะครับแม่ง เก่งชิบหายนะครับ <laughs> เก่งแบบโคตรเก่งอ่ะเอาง่ายๆเลยคือสามารถตีได้ต่อเนื่องกัน3ครั้งตีแบบครั้งละ เป็นล้านอ่ะ เพราะว่าตัวของน้องเองเนี่ยถ้าตีติด cri damage ครั้งต่อไปเนี่ยจะแรงขึ้น 50% และน้องจะได้ตีต่อด้วย แล้วก็โอ้หลายๆอย่างอ่ะใช้คู่กับตัวของพวกกระดูกวิญญาณตัวเนี้ยที่ถ้าโจมตีศัตรูที่เลือดสูงกว่า 40% cri damage ครั้งนั้นแรงขึ้นอีก 50 เปอร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะโคตร god โคตรโหดโคตรอันตรายคือแรงแบบตัวไหนไม่สามารถยืนกับมันได้เลยอ่ะปูบงปูบีถังซานนี่คือโดนตีเปี้ยงตายและถังซานเป็นอมตะก็จริงฟื้นเลือดมาก็โดนเตะอีกรอบหนึ่งอยู่ดีเพราะถ้ามันติด cri นะแล้วก็ตัวละครของน้องเนี่ย อาจจะทำ cri ยากหน่อยเพราะว่าเราสามารถอัพดาวแล้วเพิ่ม cri ได้ 20% ใช่ไหมบวกกับหาของอ่ะคุณเดโบสามารถทำอัตรา cri ได้ประมาณ 38% แต่ว่าอย่างที่บอกมันต้องเอามาใช้ควบคู่กับตัวของอาถังซานเพราะฉะนั้นส่วนตัวมองว่าตัวอาถังซานเนี่ย อเนกประสงค์ที่สุดตู้นี้ต้องเปิดลองลงมาเป็นตู้นี้ และอีกตู้หนึ่งเนี่ยที่แนะนำเลยก็คือตู้คลั่งครับหาตู้ไหนหาตัวเดียวเลยคือมานาศูนย์มานาศูนย์เนี่ยจะเป็นตัวละครที่สามารถใช้ skill ulti เนี่ยนะครับแล้วลดเลือดเรา 50% นะแล้วจะไปสร้างเป็น barrier แทน และถ้าเพื่อนๆอัพถึง1ดาวแดงเนี่ยจะสามารถใช้ skill ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ในส่วนตัวของ skill ที่มันเป็นวิญญาณเลยจากตอนแรกใช้3ใช่ไหมจะเป็น0ทันทีเพราะฉะนั้น turn แรกจะสามารถใช้ skill ได้เลย และเมื่อเพื่อนๆอัพเป็น5ดาวแดงเนี่ยจะเพิ่ม damage ถาวรให้พันธมิตรทั้งหมด 25% เมื่อเราสร้าง barrier ได้เพราะฉะนั้นเป็นตัวที่เริ่มต้นมาใช้ skill ไม่เสียพลังงานพร้อมกับเพิ่ม damage 25% ถาวรให้ทั้งทีมด้วย เริ่มต้นใช้ skill ปุ๊บมึงตายได้เลยจบงานแล้วประมาณนี้เพราะฉะนั้นตัวละครเขาเนี่ยเป็นตัวที่ออกแบบมาแค่นี้จริงๆแม่งเก่งมากใช้ได้ตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับถ้าเทียบกับตัวละครตัวอื่นคือแบบตัวอื่นมันต้องรออีก turn นึงอะแต่ว่าตัวเนี้ย turn แรกใช้ได้เลยและเมื่อตัวของเขาเองเนี่ย ไม่ใช้พลังงานใช่ไหมครับแล้ว skill ไปเนี่ย ตัวละครถ้าตัวไหนก็ตามอัพถึง 2 ดาวเพชร มันจะลดเกรดการใช้ skill จาก 3 ลูกไฟเหลือ 2 ลูกไฟ มารอสูรเนี่ยนะครับถ้าเป็น ID คุณเดียโบนะมารอสูรเนี่ย เริ่มต้นมามันมี 2 เกรดใช่ไหมใช้ skill ปึ้งเด้งเกรดมาเป็น 4 เกรดเพราะฉะนั้นเสียวอู่กับถังซานจะสามารถใช้ skill ต่อเนื่องกันได้เลย โกงมากนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามารอสูร1ดาวแดงแล้วก็ตัวอื่นน่ะถ้าเป็นแบบ2ดาวเพชรคือจบเลยครับจบเลยโหดมากๆเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะเอาจริงๆอ่ะเริ่มจากตู้ถังซาน กับอาถังซานเอา3ดาวก่อน3ดาวนะ มาเป็นตู้นี้3ดาวก่อนเหมือนกันทั้ง2ตัวและค่อยมาเป็นตู้นี้ เหตุผลอะไรที่ต้องอัพให้เป็น3ดาวก่อนเพราะว่าตัวละครเนี่ยถ้าจะเลื่อนขั้นจากตัวธรรมดาเป็น1ดาวแดงเนี่ย มันมีข้อจำกัดครับอย่างเช่นเสียวอู่ของผมเนี่ยตอนนี้เห็นไหม อ่ะถ้าจะอัพเป็น1ดาวแดงต้องใช้120เศษเลยก็คือใช้2ตัวใช่ไหมแต่ปัจจุบันก็ยังไม่สามารถอัพดาวได้เพราะว่ามีข้อจำกัดตรงนี้ครับก็คือต้องทำตัวละครระดับตำนานหรือก็คือ SSR เนี่ยให้3ดาว6ตัว ถึงจะสามารถอัพเป็น1ดาวแดงได้ถ้าจะอัพเป็น5ดาวแดงต้องมีตัวละคร SSR 12 ตัว3ดาว เพราะฉะนั้นปัจจัยหลักเลยที่ผมแนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยเปิดกาชาให้มัน3ดาวก่อนตรงนี้3ดาวตรงนี้3ดาวตรงนี้3ดาวอย่างน้อยมันมีโอกาสหลุดเลทปีบิตรงไงใช่ไหมเพื่อที่จะได้อัพตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเป็น1ดาวแดงก่อนเพราะว่าถ้าอัพเป็น1ดาวแดงปุ๊บเนี่ยมันมี skill พิเศษใช่ไหมอย่างเช่นถังซานก็เป็นอมตะ1 turn ใช่ไหมเสียวอู่ก็ตีแรงขึ้นมั้งทุกครั้งที่ติด cri ประมาณนี้ อาถังซานกับแม่ถังซานเนี่ยก็เพิ่มจากกายแท้วิญญาณยุทธอัตรา cri 20 เป็น 40 แม่ถังซานก็ cri damage จาก 30 เป็น 60 อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องปลดล็อก 3 ดาวใช่ไหมแล้วค่อยมาไล่ทำทีละ 1 ดาวแดง 1 ดาวแดงแต่ละตัวหลักๆปัจจุบันกาชาผมมี 320 อ่ะผมจะทำเป็นประมาณนี้นะเปิดตัวนี้ให้ 3 ดาวก่อนตัวนี้ 3 ดาวแล้วค่อยมาตัวนี้แล้วก็ค่อยไปเล็งตัวไหนตัวหนึ่งให้มัน 1 ดาวแดงอาจจะเอาถังซาน1 ดาวแดงอาถังซาน แล้วค่อยมาเป็นตัวนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับหลักๆส่วนตัวผมมองว่าทำแบบนี้น่าจะคุ้มค่าที่สุดไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยหรือว่าสายเติมเยอะนั่นเองแล้วก็ในวันพรุ่งนี้วันที่ 18 ตุลาเนี่ยครับวันที่ 3 ของเกมเปิดเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมาดูตัวของกิจกรรมตัว เวลาหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูก่อน กิจกรรมตัวไหนวะ เดี๋ยว กิจกรรม 7 วันไปที่ตัวของ กิจกรรมตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่กิจกรรม 7 วันมันจะมี spoil บอกอย่างเช่นวันแรกเนี่ยเราจะเห็นแค่ตัวของกิจกรรมที่มันเป็นวันที่ 1 กับวันที่ 2 ถูกปะเรารู้ได้เลยว่าเฮ้ยวันที่2เนี่ยระบบ ปลดล็อกกระดูกวิญญาณต้องเข้ามาใช่ไหมวันเนี้ยกระดูกวิญญาณเข้ามา วันที่3เนี่ยไอ้วันที่2เนี่ยเราจะสามารถดูกิจกรรมวันที่3ได้ซึ่งมันจะเป็นตัวของใบกาชาวิญญาณยุทธ วันที่4เรายังดูไม่ได้นะใบกาชาวิญญาณยุทธเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวละครธรรมดาหรือว่าตัวละครระดับเทพพิเศษเนี่ยใช้ใบกาชาเดียวกันหมดเลยเพราะว่ามันจะมี rate up ให้เราเลือกเพราะฉะนั้นส่วนตัวคิดว่าถ้าจะเปิดวิญญาณยุทธเนี่ยมันการันตี80 ครั้งซึ่งเยอะมากๆ ถ้าเป็นไปได้นะครับไปรอเปิด6ปีกทีเดียวแล้วรอหลุด rate ดีกว่าเพราะว่า6ปีกเนี่ยวันที่7เราจะได้มาฟรี1ตัวพร้อมกับใช้เพชรซื้อใบกาชาได้30ใบแต่ว่ามันจะการันตี40เพราะฉะนั้นเรารอหลุด rate เป็นแบบตัว2ดาวก็ได้แต่ว่าใบกาชาเนี่ยมันเลือกแบบวิญญาณยุทธของ6ปีกได้อะเอาไปเลือกตอนนั้นจะดีกว่า แล้วก็วันที่4เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นกาชา กระดูกวิญญาณส่วนนอกมั้งที่มันจะเป็นใช้ใบกาชาสีม่วงตัวนั้นก็การันตี80ครั้งแต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็แบบถ้าเป็นไปได้ก็ อย่าเพิ่งเปิดครับส่วนตัวคิดว่าดองไว้ก่อนหลักๆเอามาเปิดตู้พวกนี้ก่อนก็ได้แล้วก็กาชาวิญญาณยุทธอะถ้าเป็นไปได้ถ้าใครเป็นสายเติมหน่อยนะครับก็เหมือน ID คุณเดียโบอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูนะ ID คุณเดียโบอย่างเงี้ยเขาจะมีใบเลือก วิญญาณยุทธเลย ซึ่งแนะนำว่าให้เลือกอย่างละตัวอย่างเช่นเรามีถังซานอยู่ในปัจจุบันใช่ไหมถังซานอยู่เราก็เลือกให้ถังซาน1ชิ้น เสี่ยวอู่1ชิ้นอาถังซานแม่ถังซานมานาศูนย์ เลือกให้อย่างละชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ค่อยไปดองใบกาชาตัวนี้ เห็นไหมเนี่ย238เนี่ยมันจะการันตีได้ประมาณ4การันตีมั้ง ไอ้3การันตี3การันตี80ใช่ไหม83 24ก็คือ3การันตีซึ่งมันจะต้องใช้แบบจากตอนแรกเรามีแค่อันเดียวใช่ไหมจะอัพ2ดาวเนี่ย ใช้1อันจะอัพ3ดาวใช้2จะอัพ4ดาวใช้3จะอัพ5ดาวใช้4เพราะฉะนั้นมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆจาก1ดาวเนี่ยเป็น2ดาวใช่ไหมใช้แค่1แต่จาก2ดาวเป็น3ดาวใช้2มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการที่จะทำ5ดาวของ วิญญาณยุทธได้เนี่ยถือว่าใช้เยอะมากๆแล้วก็วิญญาณยุทธของแต่ละตัวละครเนี่ยอย่างเช่นถังซานอย่างเงี้ยใช่ไหมเรามาดู skill ได้อันนี้1ดาวนะก็คือสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งทีม 90% และเพิ่ม damage skill นี้เพิ่มขึ้นอีก 40% และทำให้ critical damage ของเราเพิ่มขึ้น 30% นาน2 turn ถ้าสมมุติเราอัพเป็น2ดาวเนี่ย ที่ damage ถาวรเลย 30% อันนี้เพิ่มให้ตัวละครเลยนะ และถ้าอัพเป็น 3 ดาวเนี่ยนะครับ ก็คือถังซานมีค่าวิญญาณยุทธ10 แต้มนะครับ cri damage แรงขึ้น 4% ทับซ้อนได้สูงสุด 80 เปอร์ เพราะฉะนั้นถังซานมันเป็นตัวละครที่สามารถดูดวิญญาณยุทธอีกฝ่ายมาได้อะเพราะฉะนั้น 3 ดาวก็จะเป็นปลดล็อก skill พิเศษใช่ไหม แล้วก็ถ้าเป็นตัวของ 4 ดาวเนี่ย ก็จะเป็นเพิ่ม damage ถังซาน 20%เอ้ยอันนี้ลด damage ที่ได้รับของถังซานเนี่ย 20%เราโดน damage น้อยลง 20 เปอร์ แล้วก็ 5 ดาวเนี่ย มันจะทำให้ cooldown ของ skill นี้จากตอนแรกจะใช้ใน turn 2 เป็นใช้ใน turn แรก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ อัพถึงประมาณ 3 ดาวก็จะปลดล็อกเอฟเฟก ที่มันเป็นพิเศษแล้ว 1 ดาว 3 ดาว แล้วก็ต้องไปเป็น 5 ดาวเลย จากตอนแรก cooldown 2 turn ก็จะเหลือแค่ turn เดียว คือสามารถใช้ได้แต่ turn แรกประมาณนี้ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ย วิญญาณยุทธก็จำเป็น แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ แนะนำว่าตัวละครธรรมดาน่ะ เดี๋ยวมันก็ตก meta ในอนาคต เอามาใช้แค่อย่างละชิ้นพอ แล้วก็ไปรอเปิด 6 ปีกทีเดียว มันถึงคุ้มนะครับ เพราะว่าการันตีเนี่ยจำได้ว่าไอเนี่ยคือแพงแบบแพงมากๆนะครับ แพงกว่าตัวละครด้วยซ้ำนะ ตัวของกายแท้ไอตัวของวิญญาณยุทธอ่ะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็ มองข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ หลักๆในมุมมองผมเนี่ยจะมีประมาณนี้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยกาชาผมมีประมาณ 320 ใบ ผมจะไล่เปิดตามที่ผมบอกนะ ตัวนี้ 3 ดาวเสร็จปุ๊บ มาตัวนี้ 3 ดาว ถ้า 3 ดาวแม่ถังซานแล้วก็จะไปเปิดตัวของ มารอสูรเลย ประมาณนี้เพื่อทำให้เสียวอู่มันอัปเกรดเป็นตัวของ 1 ดาวแดงได้ แล้วค่อยมาไล่ทำตัวถังซานถังซานอีกทีนึง แล้วก็ค่อยมารอสูรมารอสูรเนี่ยถ้าผมอัพเป็น 1 ดาวแดงได้นี่คือ god เลยนะทีม หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ต้องขอบอกนะว่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกัน แล้วก็ถ้าใครอยากเติมเกมนะครับ แนะนำร้าน GameStation Topup เลย เพราะว่าจากราคาแพ็กเกจแพงสุดนะครับ 2,700 บาท เหลือ 2,179 บาท แค่นั้นเองสามารถทักไปได้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ